มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของโยคีกับหญิงโสเภณี โยคีตนหนึ่ง มีคนศรัทธาไปฟังธรรมะกับเขามากมาย โยคีตนนี้มีสำนักอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำฝั่งหนึ่ง ในขณะที่อีกฝั่งแม่น้ำตรงกันข้ามนั้น มีสำนักโสเภณี ซึ่งมีหญิงโสเภณีรูปงามนางหนึ่ง ทำงานอาชีพปรนเปรอชายที่ไปซื้อบริการ ทุกวันทุกคืน นางโสเภณีคนนี้เฝ้าแต่ครุ่นคิดว่า เมื่อไหร่หนอจะได้ไปกราบไหว้โยคีบ้าง อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำแค่นี้เอง แต่นางก็ไม่เคยมีโอกาสไปกราบไหว้โยคีสักที นางคิดแต่ว่าอาชีพของนางนั้นต่ำต้อยนัก เกลือกลั้วอยู่กับสิ่งที่คนทั่วไปรังเกียจ นางเฝ้าครุ่นคิดอยู่ทุกวันและในเวลาที่ว่างว่า ถึงแม้นางจะไม่สามารถครองสมณเพศแบบโยคีได้ แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปฟังธรรมะ ไปเรียนธรรมะกับโยคีบ้าง จิตใจของนางก็คงจะสะอาดขึ้น และคงจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอันต่ำต้อยของนางไม่น้อย ฝ่ายโยคีนั้นเล่า หลังจากรับแขกแสดงธรรมะแก่ผู้คนที่ไปหา พอตกกลางคืนก็เฝ้าแต่คิด คิด คิดไปว่า เมื่อไหร่หนอจะได้ไปหานางโสเภณีที่เคยได้ยินกิตติศัพท์ร่ำลือถึงความงาม ความชำนิชำนาญในการปรนเปรอ การให้ความสุขแก่ผู้ชายที่ไปซื้อบริการ เมื่อไหร่หนอจะได้ไปร่วมอภิรมย์สมสู่กับนางโสเภณีรูปงามผู้นั้นบ้าง อยู่ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำแค่นี้เอง แต่ช่างไม่มีโอกาสซะเลย ต่างคนต่างคิดไปคนละทาง ในที่สุดทั้งโยคีและนางโสเภณีนั้นต่างก็สิ้นชีวิตลง พอตายแล้ววิญญาณก็ไปพบกับพญายม พญายมตัดสินว่า ให้นางโสเภณีไปเกิดบนสวรรค์ และให้ท่านโยคีนั้น ไปลงนรก โยคีตกใจมาก เขาทักท้วงว่า ทำไมถึงตัดสินเช่นนั้น ในเมื่อตนเป็นโยคี มีศีลธรรม แสดงธรรมะกับคนทั่วไป สั่งสอนคนให้เป็นคนดี คนก็เคารพกราบไหว้นับถือมากมาย ส่วนนางนั้นเป็นแค่หญิงโสเภณี ประกอบอาชีพต่ำทราม ทำไมถึงกลับได้ไปสวรรค์ พญายมตอบว่า เรารู้ว่าใครคิดอะไรอยู่ ก็ความคิดที่คิดอยู่เสมอนั่นแหละ ที่นำไปสู่ที่ชอบที่ชอบของแต่ละคน ความคิดนำจิตไป ให้ระวังความคิด อย่าให้จิตเป็นอกุศล